ดวงชะตาของท่านในเดือนเมษายน ท่านระมัดระวัง3เรื่องราวนี้ก็พอ สวัสดีชาวราศีมิถุน สวัสดีทุกท่านนะครับ เกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีมิถุน ในช่วงเดือนเมษายนนั้น ต้องบอกชาวราศีมิถุนเลยว่า ท่านจะพบเจอกับสิ่งแปลกใหม่ จะพบเจอกับความท้าทายใหม่ๆ ซึ่งจะเข้ามาในช่วงเดือนเมษายน และยิ่งในเดือนเมษายนนี้เป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เป็นการเปลี่ยนพุทธศักราช ก็ถือว่าในตำรานั้นในช่วงนี้จะเป็นรอยต่อของปี จะเป็นช่วงที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงมากที่สุด สำหรับเรื่องราวเกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีมิถุนนั้น ท่านก็จะพบเจอเรื่องราวต่างๆนานาที่จะเกิดขึ้น บางเรื่องราวก็ยังติดขัดยังคงพัวพันตามกันมาตั้งแต่เดือนที่แล้ว แต่ชาวราศีมิถุนนั้นก็จะพบเจอกับทั้งเรื่องราวที่ดี และก็เรื่องราวที่ท่านต้องระมัดระวังก็จะเกิดขึ้นสลับไปมา แต่โดยส่วนใหญ่โดยรวมแล้ว ดวงชะตาของชาวราศีมิถุนนั้น มีเกณฑ์จะพบเจอเรื่องราวที่เป็นมงคลมากกว่า แต่ในช่วงเดือนเมษายน มีดาวที่โคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งกันมากสูงถึง6ดวงภายในเดือนเมษายน นั่นเท่ากับว่าดวงชะตาของชาวราศีมิถุนนั้น มีการเปลี่ยนแปลงมากเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นดาวศุกร์ ดาวอาทิตย์ ดาวพระเกตุ ดาวอังคาร และดาวพฤหัส ซึ่งถือว่าการเปลี่ยนแปลงของดาวใหญ่นั้น จะมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งจะทำให้ดวงชะตาของท่านนั้น มีการเปลี่ยนแปลงพบเจอกับเรื่องราวมากมาย แต่จะมีแค่3เรื่องราวเท่านั้น ที่ชาวราศีมิถุนนั้น ควรระมัดระวังเพราะ3เรื่องราวนี้หากเกิดขึ้นมาแล้วจะทำให้ท่านตกอยู่ในที่นั่งลำบาก ก็ขอให้ท่านระมัดระวังและควรจะแก้ไขให้ดี เรื่องที่1ชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนเมษายน ท่านต้องระวัง มีเกณฑ์ที่ท่านจะทะเลาะกับคนในครอบครัว มีเกณฑ์ที่ท่านจะผิดใจบาดหมางกับคนใกล้ชิด เพื่อนสนิท หรือแม้แต่ญาติที่อยู่ใกล้ชิด ท่านต้องระวังข้อนี้ให้ดีไม่ว่าจะปัญหาอะไรก็ตามขอให้ท่านหนักแน่น ขอให้ท่านใจเย็นๆเข้าไว้ อย่าวู่วามอย่าใจร้อนเด็ดขาด เพราะว่าในช่วงเดือนเมษายนนั้น เป็นช่วงที่ท่านจะมีความกระวนกระวาย จะมีความวู่วาม จะมีความใจร้อนเกิดขึ้นมากกว่าปกติ ก็ขอให้ท่านระมัดระวัง หากจะพูดถึงสมาชิกคนในครอบครัว ท่านต้องระวังการเข้าใจผิดต่างๆนานาหรือแม้แต่การเอารัดเอาเปรียบ ท่านต้องระวังข้อนี้ให้ดี มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมิถุนได้ และสำหรับเพื่อนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิทหรือเพื่อนร่วมงาน เพื่อนที่เติบโตมาด้วยกัน ในข้อนี้ท่านต้องระมัดระวังปัญหาที่เกี่ยวกับการเงิน จะเข้ามาทำให้เกิดปัญหาต่างๆนานาได้ หรือแม้แต่มีเกณฑ์ที่ท่านจะชอบสิ่งของเดียวกัน แย่งสิ่งของเดียวกัน ท่านต้องระมัดระวังมีเกณฑ์จะเกิดขึ้นกับท่านทำให้นั่นคือสาเหตุที่ทำให้ท่านต้องผิดใจบาดหมางกับคนใกล้ตัวคนใกล้ชิด และท่านก็ยังคงต้องระวังปัญหากับเพื่อนบ้าน ซึ่งเป็นปัญหาที่มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้ ในช่วงถัดจากนี้ไปไม่ว่าจะเป็นการเอารัดเอาเปรียบ การดูถูกดูแคลน การที่ไม่เคารพไม่มีความเกรงใจให้กันและกัน นั่นจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ท่านเกิดการผิดใจเกิดการทะเลาะวิวาท หรือหนักไปกว่านั้นอาจจะต้องไปถึงโรงถึงศาล ท่านต้องระมัดระวังให้ดี หากเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วไม่ว่าสมาชิกคนในครอบครัวเพื่อนหรือแม้แต่เพื่อนบ้าน จะทำให้ท่านนั้นค่อนข้างที่จะใช้ชีวิตประจำวันนั้นยากลำบาก ก็ขอให้ชาวราศีมิถุนระวังข้อนี้เอาไว้ด้วย เรื่องที่2ชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนเมษายนท่านต้องระวังการเงินของท่านให้ดี มีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะเงินขาดมือได้ ชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนเมษายนท่านต้องระวังมีเกณฑ์ที่ท่านจะจับจ่ายใช้สอยไม่ว่าจะเกิดขึ้นจากตัวท่านเองหรือรายจ่ายต่างๆจะเกิดขึ้นจากคนในครอบครัวสมาชิกคนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้ต่างๆมีเกณฑ์จะพังมีเกณฑ์จะสูญหายมีเกณฑ์ที่จะชำรุด หรือแม้แต่ท่านจะต้องไปรับผิดชอบในส่วนค่าใช้จ่ายของคนอื่นเป็นคนในสมาชิกครอบครัวของท่านไม่ว่าจะเป็นลูกๆและหลานมีเกณฑ์ที่จะเดือดร้อนด้านการเงินขึ้นมาแบบฉับพลัน ก็ถือว่าท่านต้องยื่นมือเข้าไปช่วย ท่านต้องระมัดระวังมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะหมุนเงินไม่ทันในเดือนนี้ และชาวราศีมิถุนท่านต้องระวังค่าใช้จ่ายที่เกิดจากตัวท่าน ไม่ว่าจะเป็นการที่ท่านนั้นมีภาษีสังคมการกินเลี้ยงการสังสรรค์ต่างๆนานาท่านต้องระมัดระวังมีเกณฑ์ที่ท่านจะหมดเงินไปกับสิ่งของเหล่านี้หมดเงินไปกับการกินเลี้ยงการสังสรรค์ต่างๆซึ่งถือว่าค่อนข้างที่จะทำให้ท่านนั้น ใช้จ่ายค่อนข้างสูงก็ขอให้ท่านระมัดระวังให้ดีและในช่วงเดือนเมษายนชาวราศีมิถุนการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ขอให้ท่านเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแค่พอหอมปากหอมคอท่านต้องระวังนี่คืออีกหนึ่งสาเหตุที่จะทำให้ท่านนั้นเงินขาดมือหรือใช้เงินเดือนไม่ชนเดือนก็เกิดขึ้นได้ ก็ขอให้ท่านระมัดระวัง ข้อที่ 3 ชาวราศีมิถุนในเดือนเมษายน ท่านต้องระวังการเสียรู้การเสียเปรียบหรือการโดนหลอกลวง ชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนเมษายนท่านต้องระมัดระวังหากท่านมีการทำสัญญามีการร่วมหุ้นร่วมลงทุน ท่านต้องระวังจะเสียรู้จะเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบ ระวังตัวท่านนั้นจะเป็นฝ่ายที่เสียผลประโยชน์ต่างๆนานา ก็ขอให้ท่านปรึกษาคนที่มีความรู้ปรึกษาคนในครอบครัวท่านต้องระมัดระวังให้ดี และในช่วงถัดจากนี้ไปชาวราศีมิถุน ท่านต้องระวังการที่ท่านจะโดนหลอกจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพต่างๆซึ่งมิจฉาชีพจะมาในรูปแบบต่างๆ108วิธี ท่านต้องระมัดระวังให้ดี คิดให้รอบคอบไม่ว่าท่านจะทำอะไรลงไป ท่านต้องหลีกเลี่ยงการตัดสินใจเพียงลำพังไปก่อนในช่วงนี้ ควรที่จะปรึกษาสมาชิกคนในครอบครัวช่วยกันคิดช่วยกันหาทางออกระวังผลประโยชน์จะเข้ามาบังตาระวังความโลภจะทำให้ท่านนั้นเกิดความคิดที่วู่วามเกิดความคิดที่รีบร้อนทำให้ท่านนั้นตกเป็นเหยื่อทำให้ท่านต้องเสียทรัพย์สินเสียเงินเสียทองกับมิจฉาชีพได้เช่นกัน และชาวราศีมิถุนในช่วงถัดจากนี้ไปท่านก็ยังคงต้องระมัดระวังทรัพย์สินของมีค่าไม่ว่าจะเป็นแก้วแหวนนาฬิกาโทรศัพท์มือถือของท่านมีเกณฑ์ที่จะถูกฉกชิงวิ่งราวมีเกณฑ์ที่จะถูกมิจฉาชีพจะเข้ามาทำให้สูญหายจะเข้ามาทำให้เสียหาย ก็ขอให้ท่านระมัดระวังในช่วงนี้การเดินทางไปยังแห่งหนใดก็ขอให้ท่านเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้นเป็นพิเศษ ในช่วงเดือนเมษายนค่อนข้างที่จะมีเกณฑ์ที่ทำให้ท่านเสียเงินเสียทองเสียทรัพย์สินได้เช่นกัน สำหรับการทำนายการทายทักดวงชะตาของชาวราศีมิถุนทั้งหมดก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณสำหรับชาวราศีมิถุนท่านใดที่ฟังคลิปแล้วเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็แชร์ให้เพื่อนแชร์ให้คนที่ท่านรักแชร์ให้คนที่ท่านหวังดีได้รับชมรับฟังข้อมูลเช่นเดียวกับตัวท่าน ขอบคุณทุกท่านในการรับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ